ผมกิติพงษ์ พงผาบผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องหนังแบรนด์ธันสุดาจากจังหวัดนนทบุรีครับจะผลิตกระเป๋าหนังครับทำมาเมื่อปี 2537 นี่ 20 กว่าปีแล้วครับทำระบบอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็ทำกระเป๋าทั่วๆไปด้วยการทำงานตรงนี้มันมีเศษวัสดุเหลือใช้ความที่ว่าเราผลิตมานานแล้วเราได้เล็งเห็นเศษวัสดุเหลือใช้มันก็มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ย เราก็เลยเอาต้องหาวิธีการที่ว่าเราจะทำยังไงเราจะรับผิดชอบในส่วนที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วเราก็พยายามทำให้เป็นตัวสินค้าและบริการก็คุยกับทีมงานว่าตราบใดถ้าเรายังไม่เลิกผลิตกระเป๋าเศษวัสดุเหล่านี้มันก็จะไม่หายไปจากเราและเราจะทำยังไงที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศษวัสดุเหล่านี้ให้มันหมดไปพร้อมๆกับงานประจำของเรามันเป็นเศษเล็กๆที่เป็นช่องรูปลักษณะอย่างเงี้ยที่เป็นช่องรูปของกระเป๋าอะไรเงี้ยพอเราตัดทิ้งปั๊บเราก็มาทำเป็นตัววงกลมก็ใช้ระบบการร้อยการสานก็เอามาสานให้เป็นแบบนี้มันก็จะเกิดเป็นฟอร์มของงานคราฟต์อะครับใช้ระบบการล็อกการลิ่มอะครับใช้เอาหนังมาสานกับห่วงจึงได้คอลเลกชัน Lock and Loop ครับ จุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของการล็อกการลิ่ม การสานเพื่อที่จะให้เกิดความแตกต่างและตอบโจทย์กับ ผู้ใช้ในปัจจุบันและกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกครับ วัตถุประสงค์และก็เป้าหมายที่ทางกรมเขาวางไว้ซึ่งมันตรงกับวัตถุประสงค์ของเรา ด้วยตระหนักถึงภาวะสิ่งแวดล้อมที่มันมีผลกระทบต่อสังคมเรา ประโยชน์จากโครงการแหละครับอันดับแรกเลยก็ได้คอลเลกชันใหม่ เราสามารถที่จะปรับปรุงและพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ไปได้อีก 2 เราก็จะได้ในเรื่องของการเข้าร่วมสัมมนาเราก็ได้ความรู้จากผู้มีประสบการณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการกับเศษวัสดุ 3 เราก็จะได้ในเรื่องของการเข้าพบกับอาจารย์ที่ปรึกษาเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเราเอานำเอาสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่อาจารย์คิดมาผสมผสานกันแล้วก็ได้คอลเลกชันขึ้นมา อย่างที่ผมทำทุกวันนี้เนี่ยผมทำข้างในออกไปข้างนอกผมไม่ได้ไปแสวงหาเศษวัสดุจากที่อื่นมาเพียงแต่ว่าเรารับผิดชอบในส่วนที่เราผลิตขึ้นมาเราก็เป็นส่วนเล็กๆที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม เราควรจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆและสามารถที่จะกระจายไป ในกลุ่มใหญ่ได้การที่เราจะช่วยในเรื่องของการรักโลกควรที่จะเริ่มจากตัวเราออกไป